วันนี้ Daddy นะครับจะมาทำเมนูผัดซีอิ๊วนะครับสำหรับน้องลีออนนะครับ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีเส้นอันนี้เส้นที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีไข่ไก่1ฟองแล้วก็มีคะน้านะครับคะน้าที่นำไปสะดุ้งกับน้ำร้อนนะครับแล้วก็มาช็อกด้วยน้ำเย็นต่อนะครับจะได้กรอบๆมีกระเทียมปอกเปลือกครับสับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับเป็นกุ้งนะครับ กุ้งแม่น้ำเลยนะครับ กุ้งแม่น้ำนะครับเนื้อ แน่นๆเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะผัดเส้นเลยนะครับ จะไม่ใช้ซีอิ๊วดำนะครับจะผัดจนมันเกรียมๆหน่อยนะครับ น้ำมันที่ใช้จะเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบนะครับก็คือแบบแรกเลยก็คือไม่สามารถใช้สำหรับเกี่ยวกับความร้อนได้นะครับก็คือเอาไว้ปรุงสลัด หรือเป็นส่วนผสมของน้ำสลัดพวกนี้นะครับแบบที่2คือทนความร้อนได้ปานกลางนะครับใช้กับพวกอาหารประเภทผัดนะครับก็คือใช้เวลาไม่นานทอดไข่ดาวได้ทอดไข่เจียวได้นะครับกับประเภทที่3ก็คือเป็นแบบทนความร้อนได้สูงนะครับก็คือสำหรับเอาไว้ทอดหมูทอดไก่อะไรนะครับที่ใช้เวลาค่อนข้างนานเสร็จแล้วก็พักเส้นไว้ก่อนนะครับ ใช้กุ้งแม่น้ำ2ตัวนะครับหั่นให้ชิ้นเล็กๆสักนิดหนึ่งครับจะได้กินได้พอดีคำนะครับ ตอนนี้น้องลีออนฟันขึ้น ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสามารถเคี้ยวที่เป็นคำชิ้นใหญ่ๆได้แล้วนะครับ สาเหตุที่ลองมาทำผัดซีอิ๊วให้กินก็เพราะว่าจะได้เปลี่ยนรสสัมผัสเปลี่ยน texture มั่งนะครับ เพราะว่าปกติกินกล้วยบดมั่งกินอาหารประเภทบดนะครับแล้วก็มากินเป็นข้าวบด หลังจากนั้นก็เริ่มกินข้าวเป็นคำๆได้นะครับพวกข้าวผัดอะไรเงี้ยกินได้นะครับทีนี้จะลองให้เปลี่ยนมากิน รสสัมผัสที่เป็นเส้นดูบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับเนื้อกุ้ง ใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับอันดับแรก ระวังกระเทียมไหม้นะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยคะน้าสุกย่างนะครับ ใส่คะน้าลงไปก่อน ไข่ไก่1ฟอง ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเส้นที่เราผัดแล้วพักทิ้งไว้เมื่อกี้นะครับ กุ้งเนี่ยเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่ากุ้งเนี่ยสุกง่ายนะครับ แล้วกุ้งเนี่ยสดมากเลยนะครับ มีความหวานในตัวอยู่แล้วนะครับ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับ อาจจะใส่เกลือนิดๆนะให้มีความเค็มนิดหน่อย น้ำซุปกระดูกหมูนิดนึง จะได้ไม่แห้งเกิน เนื้อกุ้งตามลงไปได้เลยนะครับ เกลือป่นเล็กน้อย นิดเดียวพอนะครับ แค่นี้ เนื้อกุ้งขาวสวยเด้งๆเลยนะครับ น่ารับประทานมาก เสร็จเรียบร้อย ผัดซีอิ๊วกุ้งของน้องลีออน เนื้อกุ้งขาวๆเด้งๆแน่นๆ เพิ่มน้ำซุปกระดูกหมู จะได้สดคล่องๆคอ ผัดซีอิ๊วกุ้งของน้องลีออนนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องลีออนนะครับ กินผัดซีอิ๊วกุ้งถ้วยนี้นะครับ ที่ YouTube Short นะครับ